ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายทอนะคะ เป็นลายดอกพิกุลนะคะ เป็นผ้าหมักโคลนซักสีไม่ตก และก็ไม่หดนะคะ ราคาผืนละ390 บาทนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ราคา300 บาท ถ้าซื้อเป็นเซ็ต690 บาท แยกชิ้นก็ได้นะคะ แยกชิ้นตัวนี้300ตัวนี้390นะคะ เป็นสีดำขาวนะคะ ตัวนี้ผ้านิ่มใส่สบายนะคะ ถ้าเอาไปตัดก็อัดกาวนิดนึง ไม่อัดก็ได้แต่ผ้ามันจะมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึงนะคะ จะใส่แล้วก็ สบายแล้วก็ผ้าไม่ต้องรีดแทบไม่ต้องรีดนะคะ ถ้าอัดกาว แต่ถ้าไม่อัดก็ได้อยู่ที่ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะค่ะเริ่มตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลายพิกุลนะคะ เป็นลายพิกุลนะขาวดำนะ ราคา390 บาทนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นผ้าหมักโคลนมาแล้วนะคะ ผ้าจะนิ่มใส่สบายไม่ร้อนนะคะจ้ะต่อไปนะคะ ลายต่อไปนะ ตัวนี้นะคะ เป็นลายขอนะ เชิงจะอยู่ที่ปลายนะ เชิงจะอยู่ที่ปลายนะคะ ตัวนี้ราคา290 บาทนะคะ290นะ ตัวนี้300นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัดตัวนี้ตัดเสื้อตัวนี้ตัดผ้าถุง ผ้าทุกผืนกว้าง2 เมตรนะคะ ทั้งผ้าตัดเสื้อทั้งผ้าถุงนะคะ ต่อไปนะคะ ลายต่อไปนะ เป็นลายที่3นะคะ ตัวนี้จะเชิงอยู่ที่ปลายนะคะ เป็นลายขอเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้290นะคะ ตัวนี้300นะคะ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ